ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ สวัสดีครับกลับมาสู่รายการเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับแล้ววันนี้จะสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำวันนี้ง่าย ๆ
ครับ
แต่ว่าจริง ๆ แล้ว พูดตรงๆเลยหลายๆคนทำไม่ค่อยอร่อยและหลายๆคนไม่รู้วิธีจะทำให้มันอร่อย
อ่า
มันง่ายซะจนไม่รู้จะพูดยังไงง่ายซะจนไม่สอนเลยดีกว่า
เอาสอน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 
มันโดยง่าย
แต่บอกได้เลยว่า
อย่างน้อยมันยังมีคนแบบผมอยู่ที่แบบเออ
อ่า
บอกได้เลยว่าง่าย
ทำกับข้าวไป
ท่านผู้ชมยังไม่รู้ที่บอกง่ายหรือยากเนี่ยมันคืออะไร
มันคือเกี้ยมฉ่ายซี่โครงหมูอ่อน
อ๋อ เออ
เป็นแกงจืดแกงจืดเกี้ยมฉ่ายซี่โครงหมูอ่อนหลายๆบ้านนะทำแกงจืดโน่นแกงจืดนี้กันกินกันตลอดเวลานะแต่ว่าบางทีพอจะมาถึงเกี้ยมฉ่ายซี่โครงหมูอ่อนไม่อยากจะทำทำแล้วมันไม่อร่อย
อ่า ครับ
วันนี้จะมาสอนทำวิธีที่มันอร่อยมากๆร้านเนี่ยเขาเก่าแก่
ครับ
อยู่มาตั้งนานแล้ว สามสี่สิบ ปีแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วก็ที่ว่ายอดมากจริงเลยถามว่าเมื่อก่อนเป็นแม่ครัวมาก่อนไหมได้วิชามาจากไหนอะไรยังไงไม่เลยไม่รู้เรื่องเลย
ครับ ฮะ
ครูพักลักจำ
อ๋อ
ใครเขาเก่งก็ไปดูเขา ใครเขาทำอะไรได้ดีมีปากก็ถามเอา
ครับ
มีตาก็ดูขอวิชาเขา
ครับ
อย่าทำตัวเป็นคนซื่อบื้อยืนแล้วทำเป็นแบบ
มามา
ทำนงตน
ทะนงตนทะนงตนพอเขาพอเขาทำอะไรทำ
อ่าถ้าก็ต้อง
นะ
อย่าอย่าทำตัวอย่างนี้
ครับ
ให้รู้จักมีปากขอเขาได้
คือ วิธีการเขาก็น่าเกลียดแต่ที่เราทำสื่อสารให้ดูยิ่งน่าเกลียด
น่าเกลียดกว่า วิธีการเราน่าเกลียดกว่า
พบกับเขาเลยดีกว่าเราจะได้คุยกับเขาอ่ะ
ฮะ
พบกับเขาเลยดีกว่า
ไม่ได้เราต้องทำความน่าเกลียดให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน
ไม่ไม่ไม่ หนูอยากคุยกับเขา
อยากคุยกับเขาเหรอ
จริงๆเพราะว่าคือถ้าเราอยู่กับเขาไม่ใช่อ่ะ
เออเอาเถอะ
ถ้าเราอยู่กับเขานานเนี่ยเรายังมีเวลาเดี๋ยวอาคุยแล้วเดี๋ยวหนูหาอะไรสะกิดเพชรเขาออกมา
ได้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  ท่านผู้ชมครับเมนูนี้คือเกี้ยมฉ่ายซี่โครงหมูอ่อนจากร้าน ข้าวต้ม บุษบง
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอนงวุฒิจินดาจากร้านข้าวต้ม บุษบงครับ ช่วยไปรับหน่อยครับช่วยไปรับหน่อยเจ็บขาครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่า
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีครั้บ
ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ๊ย
ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ยกมือสวัสดีสักครั้งฮะ
โอ้ย ท่านผู้ชมดูดิ
เออนาฬิกา
ท่านผู้ชมดูไม่ใช่อย่าว่าแต่นาฬิกาดูแหวนก่อนท่านผู้ชมดูแหวนนะ
ด้วย อืม
ก็มา
นี่นะนาฬิกานะดูนะท่านผู้ชมดูนะ
อ่า ตั้งนี่
นี่นะข้างนี้ด้วยนะดูคอนะ
เออ อ่าทำมืออย่างนี้ครับเป็นนางแบบเพชรนี่อ่า
นี่ อ่า
อ่า
นี่
อ่าเออ
ท่านผู้ชม ไปทุบขวดน้ำมันเน็ตอ่ะแล้วเอามาใส่ฮะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นู่นเป็นไรเป็นไร
โอ้เดี๋ยว
ทำไม
เนี่ยปิดเลย
ทำไม
จ้าเจ็บเหรอ
เพื่อการทำงานที่สะดวกตาผมเจ็บมากครับ
เหรอ
พอเอาลงแล้วเอาลงแล้วเขาเอาลงแล้วเอา
ไม่ไหวรวยจัดมาก
มาเล็ก
ลงเอาลง
ค้าขายค้าขายมากี่ปีแล้ว
สามสิบสองปี
สามสิบสองปีร้านชื่อร้านข้าวต้มบุษบงอยู่ที่ไหนคะ
บุษบงค่ะ สะพานใหม่ค่ะ
สะพานใหม่ดอนเมือง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไปตรงนั้นใครๆก็ต้องรู้จัก
รู้จักค่ะ
รู้จัก
แล้ว
ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ถูกไม่ถูก
ถูกค่ะ
เห็นไหมเราปากมีถามใช่ไหม เราอย่าทำเป็นหยิ่ง
ค่ะ
คนไหนก็ให้วิชาก็เอาเขาไม่ให้ก็ไม่
ค่ะ
ก็เอา
เป็นไร
แอบดู
แอบดู เขาไม่ให้ก็แอบดู
แอบดูแอบดู
แอบดู แอบไปแอบมาได้เรื่องเลย
<laughs>
มีสามีดิ
อ้าว
อ้าว
แล้วแรกๆอยู่สบายๆดีๆอยู่ มีสามีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีลูกกี่คน
สองคน
สองคนเลย ช่วยกันทำหมดไหม
ก็ช่วยมั่งไม่ช่วยมั่งค่ะ
อ่า
อ๋อ แต่อยากจะบอกว่าข้าวต้มเอ่อบุษบงนะ
อืม บุษบง
กี่ปีแล้วครับ
ทำมาสามสิบสองปี
สามสิบสองปีแล้วก็เอ่อบอกได้เลยว่าแฟนคลับเขายุคแรกก็ยังอยู่นะฮะ
ยังอยู่ยังอยู่
คนที่กินชุดแรกเมื่อสามสิบสองปีที่แล้วยังอยู่ฮะ
ยังอยู่
ยังอยู่
แล้ววันนี้มาให้กำลังใจกันเต็มหมด
แล้วมากันเต็มรายการเลยนี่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 โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยหวัดดีกล้องหน่อยหวัดดีกล้องหน่อยนี่นี่กล้องนี่นี่นี่อ่าอ่าท่านผู้
ครับ กล้องกล้องนี้ฮะกล้องนี้ฮะกล้องนี้
อ่า
ชมพวกนี้คือพวกที่กินฝิ่นอยู่ที่ร้าน
ไอ้
ที่ร้านให้กินฝิ่นแล้วติดอ๋อไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่นี่เพื่อนเขา
เพื่อนกันค่ะ
ที่ไปปฏิบัติธรรม
อืม
อืม
คือกินข้าวต้มด้วยกันแล้วไปปฏิบัติธรรม
อืม ขโมยของวัด
อืม
อ๋อไม่ใช่ครับผม
อ๋อ ไม่ใช่
ใส่ใส่บาตรหน้าบ้าน
โอ้
ใส่บาตรหน้า
ค่ะ
ใส่บาตร
บ้าน
อ่า
ปฏิบัติธรรม
ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายด้วยกัน
ด้วยกัน
ใช
ค่ะ
ท่านผู้ชม่ดูการออกกำลังกายสิครับ
มาร่างกายก็จะเพรียว
ได้ผลขนาดไหนเห็นไหมฮะเพรียวเพรียวงามก่อนไม่มิด ขออนุญาตนะฮะ
ไม่ใช่อา
เออ
ขออนุญาต
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาไม่ใช่
ฮะ
เออ
เขาไปปฏิบัติธรรมกับ
พอแล้ว
อ่า
เพื่อนๆแล้วที่ร้านเนี่ยเขาขายข้าวต้ม
เออ
อ่า
อืม
ถ้าวันไหนถ้วยเอ่ยจานเอ่ยช้อนเอ่ยไม่พอ
ไม่พอ
ไปเอาที่
ก็เอาที่วัดมาที่ร้าน
เอาที่วัดมา เอาที่วัดมา
โอ้ย
มีความสุขไหม
มีความสุขมากค่ะ
ทุกวันนี้มีความสุขมากวันนี้จะมาให้เคล็ดลับกัน
จ้ะ ค่ะ
จริงๆแล้วท่านผู้ชมฟังแล้วจะตกใจท่านบอกว่าโอ้ยแกงจืดแกงจืดแกงจืดมีใส่พริกด้วยเหรอดูนี่ครับนี่คือเกี้ยมฉ่ายซี่โครงหมูอ่อนของ
โอ้ มาเนี่ย
ร้านบุษบง
บุษบงครับ
ค่ะ
นี่ฮะเริ่มต้นจาก
คือซี่โครงหมูอ่อนคัดที่อ่อนๆมากเลยนะคะ
อือฮึ
เอามาต้มน้ำให้เดือด
ครับ
ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วล้างซี่โครงหมูให้หมดเลือด
อ่าฮะ
ให้หมดเลือดแล้วใส่ตะแกรงทิ้งไว้ให้แห้ง
อ่าฮะ
แล้วพอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็เทซี่โครงหยิบซี่โครงหมูใส่ลงไป
ครับ
เดี๋ยวช้าๆครับช้าๆ
ซี่โครง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ครับช้าๆ
ซี่โครงหมูใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ค่อยเปิดไฟเบาๆ
ใส่ที่โครงหมูลงไปฮะ ครับ
แล้วช้อนฟองออกเรื่อยๆไม่ให้น้ำขุ่น
ครับ ครับ
นะคะเราต้มแค่สามสิบนาทีพออย่านานถ้านานแล้วไม่หวาน
อย่านาน
อ่า
อืมนี่หนึ่ง
เนี่ยถ้าถ้าเปื่อยเกินไปจะไม่หวานค่ะค่ะ
ไม่อร่อยไม่หวานแล้วก็ใส่
เกี๊ยมฉ่ายกระป๋อง
ครับ
อร่อยกว่าเกี๊ยมฉ่ายกิโลนะคะเพราะว่ามัน
อ่าแล้วก็น้ำในกระป๋องมันนะ
คุณภาพ ก็เทใส่ลงไปด้วยค่ะ
ใส่ไปด้วยปรุงรสด้วย
น้ำปลา
น้ำปลา
ค่ะน้ำปลาอย่างดีนะคะแค่นี้เอง
นี่ อย่างดีแล้วก็
แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวน
อ่า
พริกอ่าพริกพริกขี้หนูอะไรนะ
ตี จินดา
จินดาสวนนะจินดานะใส่ตีใส่ลงไป
จิน แล้วก็
แล้วก็เติมด้วยพอปิดไฟ
แล้วก็
แล้วบีบมะนาวใส่
บีบมะนาวเป็นอัน
เสร็จค่ะ
เฮ้ยทำไมอะไร
เกี๊ยมฉ่ายซี่โครงหมูอ่อนครับ
อะไร
นี่
อะไรไปแอบดูตั้งหลายปีได้มาแค่นี้
แต่อาหาร ชิ้นเนี้ยนะ คนสั่งเกือบทุกโต๊ะเลยค่ะ
ต้องสั่ง
อ่าเพราะว่าทานแล้ว
ของเขาอร่อยจริงๆ
ทานกับข้าวสวย ทานข้าวต้มก็อร่อย ทาน
อืม
ได้หมด
เล่นก็อร่อย
อืม
ซดโฮกเขาเรียกซดโฮก
อืม
คนสั่งเกือบทุกโต๊ะเลยค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าท่านผู้ชมถ้าเกิดจะทำกินเองเอ๊ะทำไมเราทำแล้วไม่อร่อยเคล็ดลับมันอยู่ที่นี่หนึ่งซี่โครงหมูที่เลือกเป็นซี่โครงหมู
อ่อนค่ะ
อ่อนจริงๆท่านผู้ชมเห็นไหมว่ากระดูกมันยังอ่อนอยู่เลย
นี่นะฮะนี่นะฮะ
ซี่โครงหมูกระดูกอ่อนที่ว่านี้นะเอาส่วนที่อ่อนที่สุดพูดง่ายๆส่วนปลายซี่โครงอะนะฮะเวลาซื้อบอกเขา
ค่ะ ค่ะ
บอกเขาว่าขอแต่ซี่โครงหมูอ่อนนะมันอาจจะแพงกว่าทั้งชิ้นแต่ท่านต้องยอม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าท่านจะทำเมนูนี้ก็บอกเอาแต่ซี่โครงหมูอ่อน
ค่ะ
แล้วเลือกหมูสดๆ
ใช่ค่ะ
ไปตลาดเช้าๆหน่อย
จ้ะ
ครับ
นี่เขาบอกเลยไปตลาดเช้าๆเลย
จะได้ซี่โครงหมูดีๆ
ใช่ไม่ใช่ไป <laughs> คุณนายเพิ่งจะไปไปไรสิบเอ็ดโมงเจอซี่โครงอะไรก็ไม่รู้แล้ว
เขาก็เอาไปหมดแล้วสิ
เขามามา
เหลือแต่ที่โครงที่มีกระดูกละ
อ่าเพราะฉะนั้นไปตลาดเช้าๆแล้วก็จะได้ซี่โครงหมูอ่อนพอได้ซี่โครงหมูอ่อนมาเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม เกียมชายเวลาเราจะทำนะฮะถ้าจะทำกินกันเองที่บ้านจะให้มันอร่อยท่านซื้อเกียมชายกระป๋อง
ครับ
ค่ะใช่
ผมไม่บอกตรานะฮะผมไม่บอกตราเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณากันนะครับว่าว่าอะไรเป็นอะไร
ไม่เอาเอามือลง
ผมจะไม่บอก
พี่ยา
ฮะทำไม
ยาเดี๋ยวคนก็จะรู้อีก
เดี๋ยว คือเราเราจะไม่บอกว่าตราอะไรนะครับฮะทำไมอ่ะ
โอ้ยเออ มันจะยุ่งกันใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็รู้เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่า
หยุด
ตากระโดดกบ
นะฮะเราจะไม่บอกตราแต่ว่าท่านเลือก เกียมฉ่ายที่มันอร่อยมันก็จะเป็นกระป๋องเลยท่านผู้ชมนี่พอได้เกียมฉ่ายมาเสร็จเรียบร้อยเกียมฉ่ายเอาใส่เสร็จน้ำเกียมฉ่ายในกระป๋อง
ห้ามทิ้งค่ะ
ครับ
อย่าทิ้ง
เด็ดขาด
เมื่อท่านต้มซี่โครงหมูเมื่อสักครู่นี้แล้วที่เห็นวิธีการแล้ว แล้วท่านเติมน้ำเกียมฉ่ายลงไปด้วยเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะท่านมีน้ำสต๊อก
ครับ
ซี่โครงหมูอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างเดียวไม่พอครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงรสอย่างอื่น บางเจ้าเขาบอกว่าเขาใส่ไอ้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อไม่ต้องเลยเอาน้ำเกียมฉ่ายเนี่ยใส่
อืม
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ลงไป
แล้วก็
และน้ำปลาต้องเป็น
อย่างดีค่ะ
น้ำปลา
อย่างดี
อย่างดี
อืม
และได้เคล็ดลับสุดๆอยู่ที่เ
เว้ย
พริกขี้หนู
ขาทุบพริกขี้หนูใส่ลงไปด้วย
อาหารก็ได้ทุบก็ได้
ขี้หนูสวนจินดา
แล้วพอสุดท้ายให้บีบมะนาวตอนจะกิน
บีบมะนาว
ขึ้นพอขึ้นจากเตาแล้วค่อยบีบมะนาวนะคะ
บีบมะนาว อืม แล้วค่อยบีบมะนาว
จ้ะ
คือปิดไฟแล้ว
จะปิดไฟแล้วค่ะ
ใช่ ก็มาเรียกว่าตอนจะกินก็ได้เอามาบีบเพราะตั้งให้มันเดือดๆร้อนๆแล้วพอจะกินก็มาบีบก็ได้
อ่า ใช่ค่ะ เราจะ
นะฮะ มันจะอร่อยมาก
จัดจ้าน
สำคัญที่สุด
โอ้ย
ซี่โครงหมู
เป็นอะไรอะ
ต้มอย่าเกิน
สามสิบนาที
สามสิบนาที
เพราะว่าถ้ามันแหลกเปื่อยไป
เปื่อยไป ไม่อร่อย
มันไม่หวาน
ไม่อร่อย
ไม่หวาน
แล้วน้ำสต๊อกก็จะเสียรส
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเพี้ยนไป
ครับผม
อ่าใช่
ใช่ไหม
พอแล้ว
ใช่
เอา
มั้ง
ค่ะ
ยัง
เอาแล้ว
เอา ขออนุญาตนะฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยถ้าท่าน
คุณผู้ชมครับ
คุณแม่อยู่นี่นี่
หม้อนี้นะครับเราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ
ตรงไหนคะ
อ่า
ผม เราจะเปิดณบัดนี้หนึ่งสองสามโอ้ร้อนฮะ
ผมทำให้ผมทำให้ผมผมทำให้
ได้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 
หนึ่ง
หนึ่ง
ผมทำได้
สองสามโบ๊ะเข้าไปนี่
สองสาม เออเออเร็วเร็ว
โอ้ย
โอ้โหนี่ตัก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 
โอ
เดือดปัด
อยากดู
้ยโอ้ย
เลยอะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอก่อนเลย ขอก่อนเล
ไม่ต้องห่วงมันมันทุกอันมันนั่นหมดเลยมันเป็นซี่โครงหมูอ่อนหมด
ย เอ้าใช่ครับผมจะเอามาอ่อนหมดเลย
เดี๋ยวอันนี้เราต้องบีบมะนาวอีกทีป่ะฮะ
บีบแล้วค่ะ
เออ
เขาบีบให้แล้ว
อ๋อบีบแล้ว
โอเค
แต่จริงๆถ้าท่านจะทานที่บ้านนะฮะแนะนำว่าบีบชามต่อชาม
ถ้วยแรก
ใช่
นะ
จะอร่อยมากกว่า
เออโอเคครับ
ถูก
ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดนะบอกกันซ้ำกันอีกครั้งย้ำดีๆเลยนะฮะ
ผม
อ่า
มะนาวบีบเลย
ท่านผู้ชมทำตามนี้ทุกอย่าง
ครับ
อร่อยจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นเวลาทานข้าวทานอย่างที่คุณอ้อทำเนี่ยถูกต้องที่สุดคือ
อ่ะ
ใส่ข้าวลงไปได้เลยเอาข้าวเนี่ย
ผมผมผมเอาข้าวข้าวใส่เข้าไป
ทานข้าวสวยก็ได้ทานข้าวต้มก็ได้ค่ะ
ใส่ไปได้เลยเนี่ย นะผมผมก็ทำอย่างคุณอ้อผมชอบแบบที่คุณอ้อทำผมไม่เห็นครับ
คุณผู้ชมครับ เห็นถ้วยอยู่ไหมฮะร้อนๆนี่นะฮะเราบีบมะนาวใส่ไปนะ
และผมไม่ นี่ครับ
ป๊อนิดนึงอ่า
นี่ครับผมใส่ข้าวลงไปแล้ว
แล้วก็หยอดพริกลงไปหน่อย
อ่าอ่ะ อ่ะคุณอ้อไป
จ้วกเข้าไปนี่
ขอบคุณครับพี่
อ้าวใส่ข้าวไปด้วย อืม
ทีนี้หนูจะบอกให้ที่ร้านเนี่ยยังอาจจะยังไม่ทราบเทคนิคใช่ไหมฮะ
โอ้โหเหนือกว่าที่ร้านด้วย
ครับ
ก็เดี๋ยวก่อนขออนุญาตนิดเดียวก่อน
ยังไงฮะ
ไม่ไม่หนู
เดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียวครับเดี๋ยวขอนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
หนูจะบอก
ดูดิ
ทำไมฮะ
ดูมองดิ อะไรกินของเขาทุกวันเห็นแค่นี้มอง อะไรนี่มีอยู่คนหนึ่งทำงี้ ไม่ได้ใส่ฟินนะ อ๋ออะไรเนี่ย
เออ
เออมะนาวมะนาว
เดี๋ยวหนูอยากจะบอก
บอกเทคนิค
ใช้มะนาว
ที่ร้าน
ที่ร้าน
แป้นใช้มะนาวแป้น
บุษบงนะฮะ รู้หรือเปล่าว่า
อืม
ถ้าจะให้ได้น้ำมะนาวเยอะๆนี่ต้องทำไง
เออ
เออ
ต้องทำไง
ทำไงฮะ
ทำไงมะนาวต้องทำไง
รู้ไหมฮะ
ไม่รู้
ง่าย
อืม
ต้องทำไง
ทำไงฮะ
ทำไง
ซื้อมะนาวหน้าฝนน้ำเยอะเลย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผิดผิด
ผิด
ต้อง
ต้อง
จะให้ได้น้ำมะนาวเยอะทำไงรู้ไหมฮะอันนี้อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับ
ยัง ทำไงฮะ
คลึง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 
คุณผู้ชม ฟังให้ดี
อ๋อ
ต้องไงฮะคลึง
ต้องทำไง
ต้องครึ่งเหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่
แล้วต้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไง
ยังไงยังไง
ถ้า
ก็อยากได้น้ำเยอะก็ซื้อเยอะๆดิครับผม
โอ้ย
พี่ พี่กับผมเนี่ย
ไม่ทันเขาเลย
ไม่ทันเขา
ไม่ทันมุกเขาเลย
ท่านผู้ชมฮะผมบอกได้คำเดียวว่าอร่อยสุดๆลองไปทำ
แหมบอกเลยนะอร่อยเชียว
อย่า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 เดี๋ยวเขามา
อย่า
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 เดี๋ยว
อะไรนะ
เดี๋ยวเขามา
เขามาอย่าเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
เดี๋ยวเขามา แล้วเดี๋ยวเขาฟ้อง
ไม่ใช่เดี๋ยวเขามาว่าเหมือนจริงๆว่าไงนะ
ไม่อร่อยเชียว
เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเขามา ท่านผู้ชมครับขอขอบคุณคุณอนงค์ขอบคุณร้านข้าวต้มบุษบงขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดก่อนจะจากกันไปในวันนี้ถามคำสุดท้ายจริงว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อร่อยเชียว
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับดีมากอร่อยมาก เอาเครื่องดูดฝุ่นโปโลมาแจกราคาเครื่องละ
ครับ
สองพันหกร้อยบาทแจกสิบเครื่อง
พันหกร้อยบาท รวมทั้ง
มูลค่า สองหมื่นหกพันบาท
สองหมื่นหกพันบาท
เอาไปเลยนะฮะขนมชั้นใบเตยครับ มันทั้งหอมทั้งหวาน
จะบอกได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยเก่งไม่แพ้ใคร
แต่วันนี้อาจารย์เขามีแบบมงคลแบบพิเศษมาฝากผมนะครับ
ยังไงอ่ะ
ปกติมีเก้าครับเที่ยวนี้สิบแปดเลยครับคุณ
ครับดิ คุณกินไปคนก็หมดอีกคุณโดน
สิบแปดชั้นโดน สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน